หนังสือพิมพ์มติชน รวมทั้งองค์การ UNICEF แล้วก็คณะผู้จัดงานทุกหน่วยงาน Forget Me Not Concert for UNICEF ขอมอบให้คาราวานเป็นผู้กล่าวคำอำลาด้วยเสียงเพลงจากใจของเขา เพลงที่ฟังง่ายๆ แต่ว่าความหมายลึกซึ้ง มีทั้งเพลงในอดีตและก็เพลงใหม่ ผลงานสร้างสรรค์ Forget Me Not Concert for UNICEF ชื่อก็บอกแล้วว่า Forget Me Not อย่าลืมฉัน อย่าลืมวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเยาวชนไทย ทั้งในป่าคอนกรีตและในชนบท ที่จะต้องเป็นเยาวชนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต เพื่อมาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีกว่า ระหว่างผู้ชมซึ่งสละเวลาสละสตางค์และผู้จัดซึ่งสละเวลาและแรงงาน เราจะมีดนตรีเป็นสื่อกลางจากศิลปินเพื่อสันติภาพครั้งต่อไปอีกเพื่อเยาวชนไทย จนกว่าจะถึงวันนั้น ขอเชิญพบกับคาราวานค่ะ